ผู้ถือบัตรสวัสดิการเฮ รัฐช่วยค่าไฟน้ำประปาต่ออีก เจ็ด เดือน นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองแถลงมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืออีก เจ็ด เดือน จากเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยใช้งบประมาณจากกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสามจุดศูนย์ห้า ล้านบาท สนับสนุนค่าไฟฟ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์ห้า ล้านบาท ช่วยเหลือประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่น ครัวเรือน และสนับสนุนค่าน้ำประปา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ช่วยเหลือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ครัวเรือนค่ะ ทั้งนี้มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้ามีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน สาม เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน สอง กรณีใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ สาม กรณีที่ใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ สำหรับค่าน้ำประปา หนึ่ง กรณีที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้เงินสนับสนุนค่าน้ำประปาในวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สอง กรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นผู้รับภาระในการชำระค่าน้ำประปาทั้งหมดค่ะ